ใหม่หยุดยาวแบบนี้ค่ะ ช่วยได้มากเลยนะคะ
วัฒนธรรมที่ควรเลียนแบบ
ช่วยอะไรให้อาหารสัตว์เลี้ยงรดน้ำต้นไม้ให้เวลามีเหตุฉุกเฉินก็รีบเข้าไปช่วยทันที
ชาวหมู่บ้านภัสสรมอบของขวัญกว่า สองร้อย ชิ้นให้รปภ.
ของขวัญส่วนใหญ่ที่เอามาให้ค่ะ ก็จะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้านี่ใช้งานได้จริง ของกินของใช้ลดค่าครองชีพได้
ค่ะ
ลูกบ้านบอกกับนักข่าวนะคะ บอกว่าดีใจค่ะที่มาอยู่หมู่บ้านนี้ ไม่เคยมีเหตุที่ไม่ดีเกิดขึ้นเลย
อืม
รปภ.ดูแลบ้านเป็นอย่างดี ช่วยเหลือทุกอย่าง พอถึงปีใหม่ก็จะนำของขวัญเล็กๆน้อยๆมามอบให้รปภ.เป็นการขอบคุณนะคะ ด้านนายไกรทองเหมือนผู้เขียวหัวหน้ารปภ.ค่ะ บอกว่ารู้สึกดีใจทุกปีที่ลูกบ้านให้ความเชื่อใจทีมรปภ.ที่ผ่านมาประธานหมู่บ้านก็จะให้รปภ.เนี่ยฝึกการบริการต่อลูกบ้านเคร่งครัดนะคะ น้ำไม่ไหลไฟดับมีงูหรือว่าตัวเงินตัวทองเข้าบ้าน ช่วยดำเนินการทันทีนะคะ
อืม
แล้วก็เคารพให้เกียรติลูกบ้าน ก็เลยเกิดความประทับใจเมตตารักใคร่ไว้เนื้อเชื่อใจแบบนี้เนี่ยแหละค่ะ
เนี่ยนะคะผลตอบแทนที่ดีเป็นเพราะว่าทำความดีมาแล้วทุกคนเห็นคุณค่า
ทำดีต่อกัน
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะน่ารักแต่ก็มีบรรยากาศแบบนี้หลายๆหมู่บ้านนะคะอาจจะไม่ได้ออกมาเป็นข่าวนะคะปีใหม่ก็มอบแต่สิ่งดีๆมอบความสุขให้กันรวมไปถึง
น่ารักเช่นกัน ค่ะ